ผมเจนะครับเป็นศิลปินนะครับวง SeasonFive ครับผม ปัญหาตอนนี้คือ ผมด้านหน้าเนี่ยข้างหน้ามันค่อนข้างลึกไปแต่ว่าตอนนี้เหมือนมันจะกลับไปลึกใหม่เหมือนเดิม จากที่ดูรีวิวต่างๆนะครับแล้วก็เห็นในโซเชียล คิดว่า น่าจะเข้ามาคุยกับคุณหมอแล้วก็คิดว่าจะต้องทำ สวัสดีครับผมเจนะครับวง SeasonFive ครับผม ปัญหาตอนนี้คือ ผมด้านหน้าเนี่ยข้างหน้ามันค่อนข้างลึกไปซึ่งเคยทำมาแล้วนะครับเมื่อหลายปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้เหมือนมันจะกลับไปลึกใหม่เหมือนเดิม ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่คิดว่า น่าจะเข้ามาคุยกับคุณหมอแล้วก็คิดว่าจะต้องทำ จากที่ดูรีวิวต่างๆนะครับแล้วก็เห็นในโซเชียลทางเกษาน่าจะดูแล ผมได้ดีนะครับได้มาคุยกับคุณหมอเลยตัดสินใจมาทำครับปลูกด้วยเทคนิค Triple N นะฮะเป็น N 3 ตัวเลยนะครับกราฟเนี่ยแน่นมากนะครับอย่างที่2คือดูเป็นธรรมชาติด้วยนะครับแผลเป็นเนี่ยเล็กนิดเดียวเองนะครับน่าจะออกมาดูดีครับลองเข้ามาคุยกับทาง เกษานะฮะคุยกับคุณหมอด้วยน่ารักมากนะฮะทางคลินิกก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยครับ